เมื่อกี้นี้ถังหยูหยูกำลังช่วยข้า ตอนนี้นางก็พัวพันในเรื่องนี้แล้ว
ล้อมพวกเขาไว้ อย่าให้พวกเขาหนีไปได้
ความแข็งแกร่ง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่ง นางต้องการปลิดชีวิตข้า ดังนั้นข้าไม่มีทางเลือกนอกจากต้องปลิดชีวิตนาง ตอนนี้เจ้าต้องการปลิดชีวิตข้า ดังนั้นเพื่อที่จะอยู่รอด ข้าไม่มีทางเลือกนอกจาก ปลิดชีวิตทุกคน
กล้านักนะเจ้าหนู
ช่วยด้วย
อะไรกัน เปลวไฟนี่ไม่ธรรมดา ฆ่าพวกมัน
โจมตี แม่นางถัง ข้าขอโทษที่ดึงเจ้าเข้ามาในเรื่องนี้ เจ้าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มเรา เราต้องฆ่าพวกเขาให้เร็วที่สุด ไม่งั้น หากกำลังเสริมของพวกเขามาถึง จะเป็นเรื่องที่แย่สำหรับเรา
ไม่จำเป็นต้องอธิบายเพิ่ม พันเงาเหมือนความฝัน
ฆ่า ฆ่า ฆ่ามัน อะไรกัน
ยอดเยี่ยม ถังหยูหยู สมแล้วที่ติด3อันดับแรกในจักรวรรดิภูเขามังกร
ระวัง
ไฟอะไรเนี่ย
ข้าไม่คาดว่าหลินเฟิงจะซ่อนความสามารถเช่นนี้ไว้ อาจจะเป็นเหล้าวิญญาณเผาไหม้ที่ทำให้ไฟแรงขนาดนี้ ข้ายังมีเหล้าเหลืออยู่ ดื่มไปเถอะ ดื่มตามที่อยากเลย
ข้าดื่มแต่เหล้าวิญญาณเผาไหม้เท่านั้น แต่ในเมื่อมันเป็นเหล้าของตระกูลถัง ก็ไม่มีเหตุผลที่จะทิ้งมัน เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ไปกันเถอะ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ